สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆ basic ค่ะพี่น้องเมนูที่เฮ็ดยามใดก็แซ่บค่ะพี่น้องก็คือผัดกะเพราไข่ดาวนะคะพี่น้องมื้อนี้หนูสภาพมาเฮ็ดผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่น้องหนูสิเฮ็ดไข่ดาวก่อนค่ะแล้วค่อยเฮ็ดผัดกะเพราทีหลังค่ะมันค่อยสิแบบว่าเฮ็ดร้อนๆใหม่ๆกินเลยค่ะพี่น้องนะคะส่วนไข่ดาวหนูก็จะเอาแบบว่า สุกบ่มากนะคะพี่น้องแต่ว่าก็สิบ่ให้ดิบเกินไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ การที่ไข่ดาวบ่ให้ติดกระทะนะคะสำหรับของหนูนะคะหนูจะตั้งไฟให้มันแห้งก่อนค่ะแล้วก็ค่อยใส่น้ำมันลงไปค่ะพี่น้อง ก็สิบ่ติดค่ะ ส่วนไข่ดาวหนูนี่สิบ่เอาแบบเปลือกกรอบปานใดเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิแข็งเกินไปจะเอาพอขาวๆค่ะแต่ใส่ไข่แดงสุกแน่ค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะการเฮ็ดไข่ดาว เลยจ้าสำนีก็ใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องเอาละค่ะได้หนูสิดาวไปเรื่อยๆเห็นครบทั้งสามฟองแล้วค่อยมาเบิ่งกันค่ะเอาละค่ะพี่น้องหลังจากดาวแล้วเรียบร้อยค่ะหนูก็สิพักไว้เนาะค่ะเดี๋ยวหนูสิพาไปผัดกะเพราต่อค่ะพี่น้องผัดกะเพราก็เอาน้ำมันที่เฮาเฮ็ดไข่ดาวนี่แหละค่ะพี่น้องผัดเลยค่ะ นี่ค่ะหนูค่อนข้างจะเอาเผ็ดเนี่ยนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดกินเองค่ะบ่ได้เฮ็ดให้เจ้านายค่ะพี่น้องก็เอาเต็มที่เลยค่ะ พริกเผ็ดๆกระเทียมหอมๆค่ะผัดเข้าไปค่ะ เคล็ดลับของการผัดกะเพรานะคะพี่น้องต้องผัดพริกนี่ค่ะให้มันหอมฉุนแบบจามฟิตๆแล้วค่ะพี่น้องมันค่อยจะมีความหอมหอยค่ะเวลาเขาผัดแล้วนะคะ ความเผ็ดส่ำนี้บ่พอเลยค่ะพี่น้องหนูยังสิใส่บักพริกโดดลงไปนำอีกค่ะเพิ่มความแซ่บกว่าเก่าค่ะ เอาละค่ะ ใส่หมูสับลงไป หมูสับนี่ก็บ่ได้เอ่อหมักอีหยังนะคะพี่น้องเพราะว่าปกติที่หนูเฮ็ดหนูจะหมักน้ำมันหอยเพิ่มความนุ่มแต่ว่าพวกหนูกินเองนี่จะบ่หมักค่ะเพราะว่าแข็งๆจังใดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พอหมูเริ่มสุกหน่อยนึงค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่พริกลงไป พริกโดดค่ะ เอาไปผัดให้มันสุกค่ะ กระเด็นออกไปแล้วพี่น้อง หอมหวนหวนค่ะ ผัดกะเพราจะมีอยู่สองแบบด้วยค่ะพี่น้องแบบหนึ่งสิผัดแบบแห้งๆก็สิเลยคล้ายๆคั่วกลิ้งแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็สิใส่น้ำจักหน่อยแหน่ให้คลุกคลิกเนาะค่ะสำหรับหนูนี่จะใส่น้ำแหน่จักหน่อยนึงเพราะมักให้มันคลุกคลิกราดข้าวสิแซ่บค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะสำนีพ่อค่ะพี่น้อง แล้วก็ เติมผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสหนูจะเป็นจังไดฟ้าไทยมันเขาเจ้าเฮ็ดถึกน้ำค่ะพี่น้องมันเป็นเปียกเบิดเลย หนูบ่ได้อยู่หนูกลับบ้านไปว่าคั่น แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ นิดๆอย่างละนิดละหน่อยค่ะซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ เพิ่มสีสันนะคะพี่น้องอันนี้ ซีอิ๊วดำกับซีเบิร์ดละ แล้วก็ชูรสนิดหน่อย นี่ละจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง ประมาณปลายช้อนค่ะกับบนิดปานใดค่ะพี่น้องเปิดไฟแห้งเลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะพี่ หอม หอมหวนหวนค่ะ กะสิซิมแน่นิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าปรุงบ่ได้กะบ่มีมาตรฐานค่ะ อืมโอเค สำหรับหนูนะคะ ขอเติมน้ำตาลอีกหน่อยนึง เพราะเป็นคนมักหวานนิดๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องโอเคเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา ใส่ลงไปเลย เปิดไฟแห้งๆคนสองสามเทื่อพอค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะกะเพราไข่ดาวได้เข้ามาจัดใส่จานกินกันเลยจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะง่ายๆบ้านๆเบสิกเลยค่ะพี่น้องให้เบิ่งอย่างแรกค่ะก็คือไข่ดาวค่ะพี่น้องนี่ค่ะค่อนข้างสิน้ำมันหลายแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะไข่ดาวยางมะตูมเยิ้มๆค่ะกินผัดกะเพรากะเพราหอนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะไข่ดาวนี้นะคะพี่น้องจะมีหลายชนิดถ้าเฮาสิบ่อยากมีใส่น้ำมันเลยค่ะเฮาเอาพอใส่น้ำนะคะพี่น้องใส่น้ำหน่อยนึงแล้วก็เอาไปนึ่งเนาะค่ะอย่าตีไข่ด้วยค่ะพี่น้องมันก็จะออกมาเป็นไข่ดาวแบบที่สิบ่ไหลน้ำมันเลยค่ะพี่น้องสำหรับคนที่บ่อยากกินน้ำมันเนาะค่ะเดี๋ยวสักมื้อนึงหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับพวกหนูนี่ มักมันๆจังซี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะอมน้ำมันเนี่ยค่ะส่วนอันนี้คือผัดกะเพราค่ะพี่น้องรสบ่ต้องบอกเลยค่ะพี่น้องสีสันจัดจ้านมากๆเลยเพราะว่า หนูเป็นคนกินเผ็ด ตำบักพริกใส่บ่พอค่ะเอาบักพริกโดดใส่ไปนำค่ะพี่น้องบวกกับใบกะเพราหอมๆนี่ค่ะ ใบกะเพราหอมๆหอนๆใหม่ๆค่ะพี่น้องแซ่บเป็นยังค่ะนี่ค่ะแล้วก็กับข้าวสวยหอนๆนะคะ ตอนนี้หนูมากรุงเทพแล้วเด้อค่ะพี่น้องมาเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะก็สิมีคลิปออกมาให้เรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องช่วงอยู่บ้านนะบ่มีเวลาค่ะพี่น้องเบิ่งแม่ค่ะแม่บ่มีแฮงบ่แม่บ่สบายค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแม่เฮ็ดกับข้าวให้แม่แล้วก็ งานก็หลายค่ะอยู่บ้านเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้องบ่มีเวลาอัดคลิปอัดหยังค่ะ กลับบ้านเมื่อกี้ได้แค่สองคลิปที่ลงไปครั้งที่แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องได้แค่นั้นอีหลีค่ะอย่างอื่นก็บ่มีหยังพอสิได้ลงได้หยังได้เลยค่ะพี่น้องเวลาเฮาก็บ่ค่อยมีคืออยู่กรุงเทพเนาะค่ะ นี่แหละค่ะมื้อนี้บ่มีน้ำปลาพริกนะคะพี่น้องถ้ามีน้ำปลาพริกจักถ้วยนึงเอาอยู่เลยแต่พวกหนูบ่กินเนาะค่ะเฮ็ดไปก็สะเปลืองค่ะ <laughs> ว่าง่ายๆก็คือประหยัดค่ะพี่น้องประหยัดน้ำปลาประหยัดพริกค่ะก็เลยกินซ้ำนี่เอาทำนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ากับข้าวของหนูนี่สิเฮ็ด เท่าที่เฮากินค่ะพี่น้องสิบ่ได้เฮ็ดมาแบบว่าให้มัน สวยงามนะคะอันใดบ่กินก็บ่เฮ็ดเนาะค่ะคืออย่างน้ำปลาพริกนี่บ่กินก็สิบ่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าพี่น้องกินนะมีน้ำปลาพริกกระเทียมจักถ้วยนึงสุดยอดค่ะกินกับไข่ดาวนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะมาสู่ไปด้วยกันค่ะพี่น้องดึงกันไปซอยกันไปค่ะตอนนี้หนูมีเวลาแล้วค่ะพี่น้องจะไปเยี่ยมไปยามถามข่าวบ้านอยู่แล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจค่ะมาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ